สูตรนี้ก็ใช้ได้ผลนะครับ ก็คือปลามันตามมาใกล้เกินนะครับ สูตรนี้ก็ใช้ได้ผลนะครับ ค่อยๆแก่ง เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่ ก็คือ ก่อนผมจะจับแกว่งเนี่ย ผมกด free spool มาแล้วนะครับ ปลากัดปุ๊บมันจะได้ส่งสายทันครับ ดุมากตัวนี้ ตามกัดอยู่หลายที นะครับ ไซส์อ้วนๆ ก็ไม่โตมากแต่ก็ไซส์อ้วนๆครับไซส์กำลังดีเลย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ สีส้มทองครับ ปลาช่อนไม้แหน แหนยาวเลยครับคลองเนี่ย อยู่ด้วยอยู่ด้วย เห็นช็อตกัดก่อนเนาะ ใกล้เหลือเกิน ไม่แน่ใจครับ เห็นช็อตกัดหรือเปล่า น่าจะเห็นแหละตรงนี้ คือแบบขยับขยับขยับ มันไม่เอานะครับ ก็ เทคนิคเมื่อกี้ที่ผมใช้อ่ะ เวลาปลาตามมาใกล้ๆนะครับ คือผมจะ กด free spool ไว้ก่อนแล้วก็เอามือแตะสายไว้ ปลากัดปุ๊บก็เอามือปล่อยครับสายก็ วิ่งครับ ถ้ามันตามมาใกล้นะครับ ปลาช่อนนะครับ ไซส์โอเคเลย ก็กัดเป็นเจ้ามันตับมินินะครับบายนะเจ๋ง โอเค ได้เรื่องเหมือนเดิม หมายก็ เป็นของหลอดนะครับ ข้างทาง โหดเจอโหดโหดเจอโหด โหดเจอโหดครับ กัดโหดมาก สักครู่นะครับ โหดโหดเลยวัดก็โหดโหด สักครู่นะครับ ก็คือมันปลาขยับไม่เห็นนะครับ น้ำขุ่นขึ้นเลยเพราะว่าน้ำมันไม่ได้เยอะ ขออนุญาตใช้ gripper แล้วกันครับ ไซส์ก็พอได้อยู่ครับ ปลามันจะขาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันขุ่น นะครับ กัดเป็นกบยาง S2 นะครับบายนานัทโครชาสีเขียว ก็น้ำมันสีออกขาวๆขุ่นๆก็ต้องเลือกใช้เป็นสีมันมืดหน่อยครับ ก็โอเค เดาว่ามันน่าจะมีตัวอยู่ในแหนครับแต่ว่ามันขยับไม่เห็นพอดี เรียบร้อย งัดโหดๆเลย กับชันไซนี้ ลมก็แรงครับโอเค ลุยกันต่อ S2 ซื้อโลด